ชอบอะไรรู้สึกยังไงประทับใจอะไรโครงการของเราบ้าง เดี๋ยวเป็นคุณแม็กซ์ก่อนเลยละกัน
ครับผมก็จริงๆผมประทับใจอยู่แล้วเพราะจริงๆผมเป็นลูกบ้านของ Wisdom อยู่แล้วอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
ก็แล้วโครงการนี้ตอนที่ผมได้มารับห้องนะครับผมก็มารับที่นี่แล้วก็ได้คุยกับ
ค่ะ
ได้ดูตัวโมเดลว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ในโครงการนี้จะมีอะไรบ้างคือผมชอบมากคือความสะดวกสบายทุกอย่างครับและการเดินทางนี่คือรถไฟฟ้าก็ติดรถไฟฟ้าด้วยเราสามารถเดินทางใช้ทางด่วนได้ด้วย
อ่า ค่ะ อ่าใช่ใช่ ค่ะ
อย่างเรารีบๆเงี้ยอย่างเข้าเมืองเราก็นั่งรถไฟฟ้า เวลาเราไปไกลๆเราก็นั่งขึ้นทางด่วน
ค่ะ ขึ้นทางด่วนก็ใกล้
ใช่ครับ
รถไฟฟ้าก็ใกล้
ใช่ครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยต่างๆในคอนโดครับทั้งภายในคอนโดและข้างนอกคอนโดคือเขาจัดสรรได้อย่างดีครับทุกอย่างใช้ประโยชน์ใช้สอยได้หมดครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าลงตัวจริงๆ แล้วก็เป็น location ที่ดีด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ และถัดมาค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะอยากจะมาเป็นลูกบ้านกับเราหรือยังเอ่ยตอนนี้นะคะเรายังมีอีก2ท่านนะคะที่จะมาพูดเกี่ยวกับโครงการของเรานะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรียงกันไปเลยดีกว่าไหม
ครับผม ครับผม
เอาคุณเบนก่อนละกันค่ะ
อ่า คุณเบนซ์คือคนนี้
เบนซ์นี่จับแขนเรียบร้อยแล้ว
เล่นมุกเล่นมุก
จับแขนบอกว่าจะบอกว่า
เรียง นี่ไงพี่เขาเรียกอย่างนี้หนึ่งสองนี้
อ๋อ
เรียงกันก่อนเลยเรียงอย่างนี้
ก็ จับแขนจะบอกว่ารอก่อน
อ๋อรอก่อนโอเค
เออ
เอาเลยค่ะ
ครับผมอย่างเบนซ์เนี่ยจากที่เดินดูนะเพราะว่าตอนที่ไปดูคอนโดพี่แม็กมาตอนที่พี่แม็กรับคอนโดใช่ไหมครับจะเห็นพวกสระว่ายน้ำหรือฟิตเนสพวกส่วนกลางพวกเนี้ยครับค่อนข้างจะ คุณภาพมากครับผมสระน้ำนี่
ใช่
เดี๋ยวค่อนข้างอะไรนะ
ครับผม
ค่อนข้างยังไงนะ
ค่อนข้างจะ good morning มากครับ
ไม่ใช่
ค่อนข้างจะคุณภาพดีมากๆจริงๆครับเพราะว่าอย่างตัวสระน้ำเองนะครับก็น้ำก็คือใสมากเบนไปประมาณสัก2
ค่ะ
ครั้งได้ครับผมจะห่างกันก็จะมีคุณภาพให้เห็นทุกอย่างเลยนะครับผมส่วนกลางแล้วก็จริงๆอ่ะเบนชอบอันหนึ่งก็คือแม่บ้านเขายามเขาหรือคือการเป็นอยู่ของเขาอ่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
มี
พ่อแม่บ้าน
ไอ
ไปยุ่งอะไรกับเขาคะ
แม่บ้านอาจจะไม่ชอบแต่ยามชอบแน่นอน
เอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ยยังไง
ยังไงยังไง
ยังไงคะเบน
เพราะว่ายามเป็นคนมารยาทดี
รักษาความปลอดภัยให้เราเราก็ชอบ
ถูกต้อง คือพี่ยามพี่แม่บ้านนะครับเขาทุกครั้งที่เข้าไปจะแบบสวัสดียิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็คนการเป็นอยู่ในตึกอะครับผมก็ทุกคนก็จะยิ้มกันตลอดเลยครับผมเดินเข้าไปผมก็ยิ้ม
ค่ะ ยิ้มแบบนี้ใช่ไหมคะ เดินก็ยิ้ม
ยิ้มครับผม
ทำอะไรทุกอย่างยิ้มหมด
ใช่ครับเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างจะดีครับก็ประทับใจมากครับ
ค่ะนะคะก็นะคะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เบนแนะนำนะคะแล้ววันนี้อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆชวนมาอยู่โครงการกันยังไง
ครับผม
เพื่อน
เออแฟนคลับแฟนคลับ
แนะนำใครนะฮะ
อ๋อ
แฟนแฟ
ให้เป็นเพื่อนๆเหมือนกันครับ
น
เพื่อนเพื่อนแม่
โย่
แฟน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 
พี่แม็กบอกเพื่อนแม่
ไม่ใช่
พี่แม็กนะฮะพี่แม็กไม่ใช่ผม
ของเบนซ์ใช่ไหมครับ
แฟนคลับแฟน
ค่ะ
ก็
คลับ
ถ้าแนะนำนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมหาที่อยู่อาศัยนะครับผม
แฟนคลับ ค่ะ
โครงการดีๆนะครับผมติดแบบว่าติดรถไฟฟ้านะครับผมก็แนะนำถ้าใครมี ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านหลังเลยครับผมใช่
นี
โครง่
ด้าน
วิสดอมเอเซนส์สุขุมวิทเลย
ด้านหลัง
เอาเป็นว่าต่อไปบ้างดีกว่านะคะ
ดีมากเลย